ขายลูกสาวให้มึงแค่บาทเดียวก็ได้ มึงเอาไปเลย
โอ้
น่าสงสาร กันที่มาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กันที่มา
ก็มีเจ้าบาเพลียวนะครับที่เป็นเพื่อนช่วยปลอบใจ
ได้ยินน้ำเสียง แผ่วแผ่ว
พี่บาเพียว
พี่ฟังแล้ว สมเพช น้อง มีค่า ยิ่งกว่าเพชร ที่งามวิเศษล้ำค่า
พี่บาเพียว
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่มีใครทำร้ายเจ้าอีกแล้ว
พี่ นี่รักกันที่มา ยังแม่ตา แลเลียว พี่รักน้องคนเดียว
จำหมดแล้ว
รักแน่นเหนียว หนักหนา
เพราะพี่รัก กาที่มา ไอ้เรื่องผ่านมา นั่นหรือ ไอ้บาเพียว คนซื่อ มันจะไม่ถือ ไม่สา สองพวงแก้มสีกุหลาบ บาเพียว จะซับ น้ำตา
พี่บาเพียว
ฟังพี่ดีนะ เจ้าไม่ได้มีค่ากับแค่เมืองบาเพียว แต่กันที่มา มีค่ามากที่สุด สำหรับชีวิตของพี่บาเพียว ถ้าไม่รังเกียจ อยู่กับพี่นะ แม่ นำตาลก้น
เสียงปร้บมือคือกำลังใจของผู้หวังดีครับ
แก้ ว
กราบขอบคุณครับ
พอชิมเจ้า แล้ว จึงหยดถึง มือพี่ ถ้าเป็นแหวนก็เปรียบดังแมงเจ้าโดนสวงพี่ เพชรที่งามหรือจะมี ค่าสูงยิ่งกว่าดัชนี ของนาง แม่ น้ำตาลก้นแก้
ขอบคุณนะครับ
ว
สำหรับพี่สาวมาจากพระราม
ขอชิม
5นะครับ
เบื่อแล้
ขอบคุณเจ๊จำเรียงครับ
ว จึงถูกเขา ทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวแล้วเจ้าจึงรู้ตัวเดินลงทาง พี่ไม่โกรธเจ้าหรอกนาง ยังรักไม่จางรักนางเสมอ ถึงพี่เป็นมือสองรองคนอื่น พี่ก็ยัง ยิ้มชื่น ต้อนรับการกลับ ของเธอ อกพี่ยังว่าง พี่ ยังอุ่นเสมอ เธอจะ กลับมาเธอ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
พี่ลงระเมอเพ้อเฝ้า ไฟ ฝัน แม่ น้ำตาลก้น แก้ว ขอชิม เจ้า แล้ว พี่จะขอ รักมัน ถึง จะเหลือเด่น เพราะผ่านคนชิม มานานแสนนาน พี่ก็ยัง ต้องการ รอรับรสหวาน น้ำตาลก้นแก้ว
เอาแม่แดงเรียกทางด้านโน้นครับ หนูแม่แดงเรียก กราบขอบคุณนะครับ เอารับช่อดอกไม้จากพี่ชายด้วยครับนี่ กราบขอบคุณครับคุณแม่แดงครับมอบรางวัลนะครับนี่ ให้กับ น้องบิ๊กแล้วก็น้องน้ำเพชรนะครับ
ขอบคุณพี่นะคะ
กราบขอบคุณนะครับสำหรับช่อดอกไม้ครับที่ได้มอบให้ ชมการแสดงกันต่อไปนะครับ
ไป ฉากนี้คุ้มแล้ว กลับบ้านเรา